สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีเมษหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมษในช่วงเดือนนะคะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะสำหรับใครต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลย ในช่วงเดือนเมษายนนี้ อ้าว ขอโทษนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการกลับมา อ่า อยู่กับตัวเอง โฟกัสกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวของไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ Two of Swords ขึ้นมา ก่อนหน้านี้อาจจะมีช่วงเวลาแห่งทางแยกนะคะ มีความแบบลังเลสงสัยนะคะ มีโอกาสที่จะไม่มั่นใจนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการงานเนี่ยจะรู้สึกว่าแบบเราทำเยอะแต่ผลลัพธ์มันได้น้อยดูเหมือนแบบสิ่งที่เราทำไปเหมือนเราเสียเวลาเราขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรานั้นนะคะมันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะค่ะได้ในช่วงเดือนนี้ได้กลับมาคิดทบทวนเนาะว่าชีวิตเราจะไปต่อยังไงนะคะ ตัวของ Eight of Swords ขึ้นมาจะซีขึ้นมาค่ะ ใครรอคอยในเรื่องของการหางานเนาะมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ หรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งที่เคยเป็นประเด็นปัญหาค่ะ เดือนนี้จะมีโอกาสในการกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ ปัญหาอุปสรรคเนี่ยตามมองว่าในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะ แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยกาลเวลาค่ะนะคะแล้วเฟ้นขึ้นมานะคะ Hermit ที่อยู่ตรงกลางบ่งบอกว่าคุณนะคะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น หรือมีเจ้านายมีหัวหน้า มีโคมีครูมีโค้ชที่แบบคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนค่ะ ตัว Magician ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่ามันจะทำให้คุณมีโอกาสในการเรียนรู้นะคะปีเดือนนี้ค่ะจะเป็นเดือนที่คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่อนข้างเยอะกลับมาถามตัวเองให้ชัดเนาะว่าต้องการจะไปในทิศทางไหนหรือวางแผนในชีวิตให้ดีอะค่ะ Four of Pentacles เป็นใบสรุปนะคะ บ่งบอกว่าเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้โอกาสในการกลับมาโฟกัสในอ่าในเรื่องของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าคุณจะ ยึดติดในเรื่องของการงานให้โฟกัสงานของตัวเองก่อน ในช่วงเดือนนี้นะคะที่เอ่อ Hermit ขึ้นมากับ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยจะดีมากนะสำหรับการทำงานในการวิเคราะห์ในเชิงระยะยาวหรือในอีกมุมนึงนะคะเป็นลักษณะของการที่แบบเราอะค่ะกลับมาทำงานพวกเอกสารนะคะเป็นเรื่องของสัญญงสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงของเดือนนี้มันอาจจะตั้นว่างานมันอาจจะไม่ได้ progress แบบเร็วนะมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการได้กลับมาคิดทบทวนได้ลุกขึ้นมาแก้ไขนะคะมันจะเป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่ทำงานอยู่ด้วยนะในมุมของคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการนะคะช่วงที่ผ่านมาเงินอาจจะแบบ งานอาจจะเข้ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะหรือว่ามีข้อลังเลสงสัยแต่เดือนนี้ค่ะจะมีโอกาสมีงานใหม่ๆเข้ามาหาคุณได้จะเป็นงานที่คุณจะได้ใช้ทักษะศักยภาพความเชี่ยวชาญนะคะอาจจะได้กลับมาโฟกัสมากขึ้นค่ะแล้วก็ตัวมองว่างานของคุณนะคะมันจะมีโอกาสในการสื่อสารหรือว่ามีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเห็นผลงานหรือว่าลูกค้าก็จะชื่นชอบได้นะคะแต่ Four ก็เป็นใบสรุปเนี่ยแปลว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะกลับมาโฟกัสกลับมานั่งทำงานแบบโฟกัสจริงจังกับมันพอสมควรนะคะแต่ถ้าใครหาโปรเจกต์อะไรใหม่ๆค่ะแต่คิดว่าจะมีโอกาสได้รับแต่ว่าอยากให้เรียงแบบความสำคัญดีๆเพราะจะรู้สึกว่าเหมือนงานเก่าค่ะมันเหมือนอะไรมันมีอะไรที่เราต้องเคลียร์แต่มันจะต้องใช้เวลาของทุกอย่างมันใช้เวลาแล้วก็มีการปรับทัศนคติปรับ mindset นะคะหรือว่าปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานนะคะจะเป็นจังหวะที่ดีในการได้กลับมาคิดทบทวนวิเคราะห์แยกแยะของตัวเองได้เนาะอะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหาค่ะคุณจะเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับมันใช้มันเป็นบทเรียนนะคะแล้วก็แบบตระหนักรู้ได้แบบเหมือนกับเรียกว่าข้อคิดจากสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของตัวเองด้วยนะคะในมุมของการเงินเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเงินอาจจะค่อนข้างติดขัดหรือว่ามีโอกาสที่แบบเงินอาจจะช็อตได้เก่งนะคะแต่ว่าเดือนนี้ค่ะเหมือนคุณจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นนะคะบางคนเนี่ยจะมีเอ่อ มีเงินเข้ามานะคะแต่อาจจะมีการหวงเงินหรือว่าอาจจะแบบประหยัดประเข็มขัดนะคะเดือนนี้เหมือนมีการปรับวิธีการคิดในเรื่องของ mindset ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะอุปสรรคปัญหานะคะ Six of Swords ขึ้นมาเนี่ยบอกบอกว่าปัญหาเรื่องของการเงินก็ยังมีแต่ทุกอย่างมันคลี่คลายด้วยกาลเวลานะคะบางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับช็อปไปก่อนผ่อนทีหลังนึกออกไหมมันอาจจะเป็นจังหวะเวลาอย่างนั้นก็ได้แต่นะคะถ้าเป็นขึ้นมาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วก็ Magician ขึ้นมาแต่มองว่าการที่คุณช็อตครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเรียนรู้หรือว่ากลับมาปรับ mindset ปรับทัศนคตินะคะแล้วก็เก็บเงินมากขึ้นนะคะในมุมของตาเนี่ยตันว่ามันก็ยังดีนะที่มันมีเงินให้เก็บนะคะแล้วก็เดือนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะใช้เงินแบบสมถะอาจจะแบบประหยัดกันนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะถัดไปค่ะเรื่องของ เอ่อความรักนะคะคนโสดเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนเอ่อมีโอกาสมีคนเข้ามานะคะแต่เหมือนเราเองนะคะยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นชาวราศีพฤษภนะคะคนธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวราศีมีนเข้ามาได้นะคะชาวราศีตุลได้กันได้ค่ะแต่ว่ามันเหมือนเราเองนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองหรือว่ามีความที่เรารู้สึกถึงการที่ เอ่อเรายังพร้อมหรือยังหรือว่า The Hermit ที่มาตรงกลางนี่มันเป็นไพ่ของคนโสดเลยนะเป็นไพ่แห่งความสันโดษนั่นแปลว่าบางครั้งอะค่ะการอยู่คนเดียวเนี่ยมันมันมันอาจจะเหงาแต่ว่าเราก็อยู่ได้นะคะมันเหลือเหมือนกับว่าถ้าเราอะค่ะจะแบบขยับในเรื่องของความสัมพันธ์เราต้องปรับทัศนคติอะค่ะเราจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองให้มากพอถ้าเราอยากมีใครอะค่ะอยากให้มุมปรับมุมมองความคิดนะคะแต่มาว่ามันไม่ใช่คุณไม่มีใจแต่ว่าคุณเหมือนกับยังหวงความโสดของคุณอยู่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษเนาะในมุมของถ้าเป็นคนมีคู่เนี่ย เดือนนี้ค่ะมีโอกาสเอ่อพูดคุยในเรื่องการมั่นหมายแต่งงานนะคะเรื่องของอนาคตนะคะเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะต่างๆเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทัวร์สอนขึ้นมาอาจจะมีความลังเลสงสัยนะคะอาจจะมีการน้อยอกน้อยใจนะคะอาจจะเป็นการที่แบบมันเหรออาจจะแบบน้อยใจเก่งหรือว่ามีภาวะที่แบบเออแบบเขาเห็นคุณค่าของเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอคุณเงียบเนี่ยตามองว่ามันจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกน้อยใจค่ะแต่มองว่าคุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นหรือกลับมาคิดทบทวนวิเคราะห์แยกแยะแล้วมาปรับตัวซึ่งตันมองว่ามันก็เป็นจังหวะที่ดีเนาะเพราะว่าตันมองว่าคือไม่ได้มีไพ่อันไหนที่มันบอกว่าเราจะเลิกกันแต่ว่าปัญหามันมีแต่มันมีโอกาสในการกลับมาแก้มาสื่อสารกันมากขึ้นนะคะถามว่ามันจะดีขึ้นไหม Six of Swords เนี่ยตันมองว่ามันยังมีความเคืองใจอยู่อะหรือว่ามีความแบบอยากจะนิ่งๆอยู่เหมือนกันแต่ทุกอย่างจะคลี่คลายด้วยกาลเวลาหรือบางคนนะคะแฟนแบบมาแบบว่าเออจะปรับปรุงตัวตัวของ Four of Pentacles มันเหมือนเราเรารอคอยหรือว่าเรารอดูอยู่อะค่ะว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าเดือนนี้ตารู้สึกว่านะคะความรักเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเราใช้ เหตุผลค่อนข้างเยอะกับเรื่องของความรู้สึกของเราอะค่ะพอเอาทุกอย่างมาวางวัดเป็นมาตรฐานอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ตาไม่ค่อยเห็น energy ของธาตุน้ำสักเท่าไหร่เลยเนาะเออมีแค่แบบกลับมาเรียนรู้เข้าใจกับตัวเองสิ่งที่จะแนะนำแล้วกันค่ะตันมองว่ารักแต่ไม่แสดงออกอะค่ะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยมันก็ไม่ work นะ Four Pentacle มันเป็นลักษณะที่ความรักมันมีแต่ว่าการที่แบบแสดงออกมาอาจจะน้อยเหลือเกินนะคะลองปรับทัศนคติลองพูดคุยกันมากขึ้นคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลนะคะเห็นคุณค่าของกันและกันการที่เราน้อยใจนะคะเราสื่อสารหรือยังว่าเราน้อยใจเรื่องอะไรหรือบางคนเขาก็ไม่รู้นะว่าเราน้อยใจอยู่นะคะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ชาวราศีเมษควรทำอะค่ะคือการสื่อสารแล้วก็ การบอกไปนะคะ แล้วก็การกลับมาเปิดใจคุยกันอย่างแบบเปิดเผยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีได้นะคะ Six of Swords เนี่ยมันมีปัญหาแหละ แต่ทุกอย่างมันแก้ได้ด้วยการเวลากัน การที่แบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ ถัดไปค่ะเรื่องของเอ่อสุขภาพเอ่อ สุขภาพค่ะ เรื่องของสุขภาพเนี่ยเดือนนี้เนี่ยระวังเรื่องของการนั่งที่เดิมนานๆนะคะ การทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือว่าไม่ตรงสัดส่วนเนาะตัวของ Five Pentacles เนี่ยบางคนบอกเป็นโรคกระเพาะนะคะ แต่ตอนตอนที่ตานได้ใบนี้เองเนี่ยบางบางครั้งเนี่ยมันเป็นเหมือนการทานไม่ถูกสัดส่วนนะคะ กินไม่ถึงอะไรเงี้ยเนาะมันก็ทำให้ส่งผลกับเรื่องของสุขภาพของเราได้ ระวังเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะ ระวังความเครียดวิตกกังวลนะคะอ่าเจ็บคอนะคะ เรื่องของเอ่อปวดหัวไมเกรนนะคะ อันนี้อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ปวดสายตาเนาะระวังไว้นิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ถัดไปนะคะเรื่องของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับคนยากไร้นะคะ การทำบุญให้กับคนแก่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้สูงอายุ ข <laughs> อโทษนะคะขอเป็นผู้สูงอายุนะคะ สถานที่ดูแลเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ศาสนสถานต่างๆเนาะก็จะเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะ มันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีขอบุรษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสีเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ